สวัสดีครับเพื่อนๆชุมชนคนเลี้ยงหมูทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ มีความจำเป็นที่ต้องมีเอาไว้ใช้ในฟาร์มหมูเรานะครับ นั่นก็คือเหล็กที่เสียบรองเท้าบูทนะครับเพื่อนๆเหล็กเสียบรองเท้าบูทนี่เราจัดทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อเอาไว้ เก็บหรือว่าตากรองเท้าบูทหลังจากที่เรา ประกอบภารกิจภายในเล้าหมูเรามาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เอามาล้างแล้วก็เสียบตากเอาไว้นะครับ ส่วน เหล็กที่เราเอามาใช้ประกอบเป็นโครงสร้างนี้ก็คือเป็นเหล็กแป๊บหกขุนนะครับเพื่อนๆส่วนฐานนี่ก็จะเป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่องดำนะครับแล้วก็เราเอามาทาสีเคลือบสนิมเอา ขนาดก็จะอยู่ที่สี่นิ้วนะครับเพื่อนๆสี่นิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ขนาดสี่นิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนความยาวทั้งหมดของตัว ฐานนี่ก็คือ มันจะอยู่ที่ เก้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะ แบ่งช่องสำหรับแต่ละหลักให้พอดีสามคู่นะครับเพื่อนๆ ส่วนฐานนี่เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ไม่ให้ล้ม เราก็จะให้อยู่ที่ความยาวมันจะอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับเพื่อนๆ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ การทรงตัวที่ดี นะครับ ส่วน เหล็กที่เอาไว้เสียบเนี่ยรองเท้าบูทเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นเหล็กแป๊บหกขุน ความสูงตั้งความยาวตั้งแต่พื้น พื้นของฐานเสียบอะเนาะ ความยาวของเหล็กเส้นแท่งนี้นะครับเพื่อนๆเราจะให้มาอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆถึงตรงที่เราทำงองอเอาไว้นะเนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยนะครับเพื่อนๆตรงที่เราดัดงอเอาไว้เพื่อให้เข้ารูปกับ รองเท้าบูทนะเนาะ เราก็จะให้อยู่ที่สิบเซน แล้วก็ทำเฉลียงเฉลียงเอาไว้ให้เข้ารูปรองเท้าบูทเนาะ ส่วน แต่ละแท่งแต่ละช่องนี่เราจะเว้นเอาไว้อยู่ที่ ช่วง สิบห้าเซนนะครับเพื่อนๆ เพื่อความสวยงามในการ ตากแล้วก็เพื่อป้องกันโรคไม่ให้ ไม่ให้ติดกันเกินไปแล้วก็ หยิบใช้แบบสะดวกนะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของเอ่อ อีกหนึ่งอุปกรณ์ ที่จัดทำเอาไว้สำหรับฟาร์มหมูนะครับ คือเรื่องราวของเหล็กเสียบรองเท้าบูทนะครับเพื่อนๆก็ ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัย เกี่ยวกับ เรื่องราวของการเลี้ยงหมูเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้ clip vdo นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อ ข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ให้เพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ